สะเทือนขวัญครั้งแล้วครั้งเล่าจากเหตุเดินอากาศไทย เครื่องบินโบอิง เจ็ดสามเจ็ดสองศูนย์ศูนย์ เกิดความผิดพลาดรุนแรงของเครื่องยนต์ ทำให้ไฟไหม้ลุกลามเกินกว่าจะควบคุม ย้อนระลึก สี่สิบ ปีเครื่องบินเที่ยวพิเศษของเดินอากาศไทย โบอิง เจ็ดสามเจ็ดสองศูนย์ศูนย์ ตกกระแทกพื้นจนไฟไหม้โหมขณะเตรียมร่อนลงจอดที่จังหวัดพังงา ผู้โดยสาร สี่ คน และลูกเรืออีก เจ็ด คน เสียชีวิตทั้งหมด ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งความสลดใจที่เกิดขึ้นในประเทศไทย วันนี้ The Special One จะขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเครื่องบิน โบอิง เจ็ดสามเจ็ด ที่สร้างความสูญเสียจำนวนมหาศาล จากเหตุเครื่องบิน โบอิง เจ็ดสามเจ็ดสองศูนย์ศูนย์ ตกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โบอิง เจ็ดสามเจ็ด เป็นเครื่องบินลำตัวแคบที่ถูกผลิตโดยฝ่ายผลิตเครื่องบินพาณิชย์โบอิง มีการพัฒนาขึ้น เพื่อใช้เสริมการดำเนินงานของโบอิง เจ็ดสองเจ็ด ในเส้นทางที่สั้นและบางเครื่องงอบินทวินเจ็ดยังคงรักษาความกว้างของลำตัวเครื่องบินแบบ เจ็ดศูนย์เจ็ด และที่นั่งติดกัน หก ที่นั่ง พร้อมเทอร์โบแฟนใต้ปีก สอง ตัวจินตนาการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เครื่องบิน เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ลำแรก ทำการบินครั้งแรก ในเดือนเมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด โบอิงได้ประกาศคำสั่งซื้อเครื่องบินรุ่น เจ็ดสามเจ็ด จำนวน สี่สิบ ลำ จาก United Airlines United ต้องการเครื่องบินที่มีความจุมากกว่า เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ เล็กน้อย ดังนั้นโบอิงจึงออกแบบให้ลำตัวจึงยืดออกไปด้านหน้า สามสิบหก นิ้ว และด้านหลังปีก สี่สิบ นิ้ว รุ่นที่ยาวกว่าใช้ชื่อ เจ็ดสามเจ็ดสองศูนย์ศูนย์ โดยเครื่องบินลำตัวสั้นดั้งเดิมกลายเป็น เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ งานออกแบบรายละเอียดยังคงดำเนินต่อไปในทั้งสองรุ่นพร้อมกัน โบอิง เจ็ดสามเจ็ดสองศูนย์ศูนย์ เป็นรุ่นแรกที่มีการผลิตจำนวนมาก เนื่องจากเป็นรุ่นพิเศษของรุ่น หนึ่งศูนย์ศูนย์ โดยจะมีลำตัวเครื่องกว้างกว่า เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า โดยสายการบิน United Airlines ก่อนจะเริ่มสายการผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด และเริ่มให้บริการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ในปัจจุบันยังมีสายการบินพาณิชย์จำนวนมากที่ยังใช้รุ่น สองศูนย์ศูนย์ แต่ในด้านธุรกิจสายการบินรุ่น สองศูนย์ศูนย์ เสียเปรียบรุ่นที่ใหม่กว่า เพราะรุ่น สองศูนย์ศูนย์ มีอัตราการเผาผลาญเชื้อเพลิงมากกว่า และมีเสียงเครื่องยนต์รบกวนเมื่อเทียบกับรุ่นใหม่ ดังนั้นสายการบินจึงลดการใช้รุ่น สองร้อย ไป และ เจ็ดสามเจ็ดสองศูนย์ศูนย์ ก็บินโดยสารครั้งสุดท้ายในปี สองพันแปด กับ Aloha Airlines แต่ในปัจจุบันก็ยังมีรุ่น สองศูนย์ศูนย์ ให้บริการอยู่กับผู้ให้บริการแบบเช่าเหมาลำ ต่อมาได้มีการสั่งซื้อและนำมาใช้จริงที่บริษัทเดินอากาศไทยจำกัด เป็นอดีตสายการบินแห่งชาติภายในประเทศไทย โดยทำการบินหลักที่ท่าอากาศยานดอนเมือง และมีคำขวัญว่าเพียงงีบหนึ่งก็ถึงแล้ว ปัจจุบันโอนกิจการไปรวมกับการบินไทย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตามนโยบายของรัฐบาลสมัยนั้น โดยเริ่มมีแผนควบรวมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบ แต่ด้วยรูปแบบของการพัฒนาระบบการใช้งานยังไม่สมบูรณ์ แม้ว่าจะถูกผลิตต่อยอดออกมาหลายรุ่นก็ตาม เครื่องบินโบกี้ เจ็ดสามเจ็ด เกิดความผิดพลาดจากความไม่พร้อมในการใช้งาน จนเกิดเหตุสลดใจอยู่หลายครั้งด้วยกัน และทุกครั้งที่เกิดเหตุเครื่องบินตกก็มักจะมีสาเหตุไปในทิศทางเดียวกัน อุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นกับเครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ด เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว ในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กับเที่ยวบิน ที เอช สามหนึ่งสี่สาม ของบริษัทเดินอากาศไทย ที่มีกำหนดการเดินทางออกจากสนามบินดอนเมืองกรุงเทพ ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที และจะถึงภูเก็ตในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที เมื่อถึงเวลาที่เครื่องบินควรจะร่อนลงจอด แต่กลับไม่มีการติดต่อจากเครื่องบินลำดังกล่าว กระทั่งมีรายงานว่าเครื่องบินโบอิ้งลำดังกล่าวที่สามารถบรรทุกผู้โดยสารนับร้อยคน ได้เกิดอุบัติเหตุตกที่นิคมสร้างตนเองท้ายเหมือง จังหวัดพังงา โดยมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สิบเอ็ด คน นักบินลูกเรือ เจ็ด คนและผู้โดยสาร สี่ คน สาเหตุที่มีผู้เสียชีวิต สิบเอ็ด ศพ เพราะจุดประสงค์ของเครื่องบินลำดังกล่าว ต้องการจะไปรับผู้โดยสารจากภูเก็ตกลับกรุงเทพ แต่ก็เกิดอุบัติเหตุระหว่างเดินทางไปจังหวัดภูเก็ตเสียก่อน จากการสอบสวนหากล้องดำอยู่แรมเดือน ไม่ได้มีการระบุสาเหตุแน่ชัดว่าเกิดจากอะไร แต่จากข้อมูลข่าวสารเวลานั้น มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีปัญหาเรื่อง เครื่องบอกระยะทางที่สนามบินภูเก็ตได้เกิดเสีย ส่งผลต่อการคำนวณระยะทางคลาดเคลื่อนไป สี่ นาที ทำให้เครื่องบินลดระดับความสูงก่อนกำหนด ทำให้เกิดอุบัติเหตุชนภูเขา นอกจากอุบัติเหตุครั้งนี้ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากเครื่องบินโบกี้ เจ็ดสามเจ็ด ก็ยังคงเกิดขึ้นอีกอยู่บ่อยครั้ง แม้ว่าจะต่างสายการบิน ต่างปี แต่ก็เป็นเครื่องบินรุ่นเดียวกัน การเดินทางทางอากาศที่หลายคนมองว่าเป็นการเดินทางที่ปลอดภัยที่สุด แต่จงพึงระลึกเอาไว้ว่าหากเกิดข้อผิดพลาดหรืออุบัติเหตุ ก็จะมีทางรอดที่น้อยที่สุด เช่นเดียวกัน นอกจากการเดินทางแล้ว ในปัจจุบันนี้ยังนิยมใช้การขนส่งทางอากาศ ด้วยความสะดวก รวดเร็ว มีตารางการเดินบินที่ชัดเจน ทำให้สะดวกต่อการตรวจสอบ มีใครเคยถามหรือตั้งข้อสงสัยหรือไม่ว่าการเดินทางโดยเครื่องบินนั้นปลอดภัยจริงหรือไม่ ถ้าจะให้พูดกันในแง่ของข้อมูลเชิงสถิตินั้น การเดินทางโดยเครื่องบินโดยสารคือรูปแบบ การเดินทางที่ปลอดภัยที่สุด โดยข้อมูลสถิติของสหรัฐระบุว่า อัตราการเสียชีวิตบนเครื่องบินนั้นอยู่ที่ หนึ่งใน สองร้อยห้า ห้าร้อยห้าสิบสอง คน ซึ่งเป็นตัวเลขที่มหาศาล หากเทียบกับอัตราการเสียชีวิตในแบบอื่น จะพบว่ามีผู้เสียชีวิตจากการขี่จักรยาน หนึ่งใน สี่พันห้าสิบ คน การจมน้ำ หนึ่งใน หนึ่งพันแปดสิบหก คน และอุบัติเหตุทางรถยนต์ หนึ่งใน หนึ่งร้อยสอง คน อุบัติเหตุจากการเดินทางด้วยเครื่องบินโดยสาร ส่วนใหญ่เกิดขึ้นระหว่างที่เครื่องบินขึ้น และขณะลงจอด ดังนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะลดโอกาสที่เกิดอุบัติเหตุ คือต้องลดจำนวนครั้งงอในการขึ้นลงให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถเลือกได้ และราคาในการเดินทางไม่ต่างกันมาก คุณควรเลือกเดินทางด้วยเที่ยวบินแบบ non-stop flight เพราะว่ามันไม่เพียงแต่ลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุแล้ว มันยังสามารถประหยัดเวลาในการเดินทางอีกด้วย เพราะไม่เสียต้องเวลาในการต่อเที่ยวบิน ดังนั้นถ้าจะถามถึงความนิยมในยุคปัจจุบัน การเดินทางโดยเครื่องบินทางอากาศยังคงเป็นที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และมีแนวโน้มว่าจะมียอดผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การใช้ชีวิตของเราไม่สามารถที่จะระบุเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ หากคุณมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องบินในการเดินทาง ก็ควรที่จะระมัดระวังและปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด ถึงแม้ว่าคำอธิบายก่อนการเดินทางจะเป็นเรื่องเดิมๆ จะแตกต่างกันบ้าง ก็คงมีเพียงแต่ตำแหน่งของประตูฉุกเฉินที่ใกล้ที่สุด ซึ่งแตกต่างกันไปตามแบบของเครื่องบินที่คุณเดินทางและตำแหน่งที่คุณนั่งอยู่ คุณไม่ควรที่จะละเลยในคำอธิบายเหล่านี้ เพราะเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆ คุณคงจะไม่มีเวลาถามว่าประตูฉุกเฉินที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ไหน และเมื่อมีคำเตือนให้คาดเข็มขัดนิรภัย ก็ควรจะรีบทำตามในทันที เพราะการคาดเข็มขัดตลอดเวลาที่คุณนั่งอยู่บนเก้าอี้ระหว่างการเดินทางนั้น จะเป็นการป้องกันและเพิ่มความปลอดภัย อีกทั้งยังสามารถทำให้คุณไม่ได้รับการบาดเจ็บ เมื่อเครื่องบินตกหลุมอากาศ และอย่าลืมว่าในระหว่างการเดินทางคุณจะต้องมีสติอยู่เสมอ ในกรณีที่คุณโชคไม่ดี คุณอาจจะต้องตกอยู่ในสภาวะฉุกเฉินก็เป็นได้ เช่นการต้องอพยพออกจากเครื่องบินในภาวะฉุกเฉิน หรือคุณต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่บนเครื่องบิน และออกจากเครื่องบินให้เร็วที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ ฉะนั้นควรจะมีสติอยู่เสมอระหว่างการเดินทาง จะเป็นการดีมากๆ เมื่อคุณทำการจองตั๋วเครื่องบิน คุณควรจะขอข้อมูลที่จำเป็นเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง ซึ่งมันเป็นเรื่องสำหรับมากที่คุณจะต้องรู้ล่วงหน้าเมื่อคุณเดินทางทุกครั้ง เตรียมตัวไว้ก่อนก็คงจะไม่เสียหายอะไร สำหรับวันนี้ The Special One ขอระลึกถึงทุกการสูญเสียจากอุบัติเหตุเครื่องบินตก แม้ว่าจะเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า มีผู้สูญเสียมาแล้วนับไม่ถ้วน หรือจะฆ่าชีวิตผู้คนมากมายนับแสน แต่ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ยังคงต้องดำเนินชีวิตต่อไป และอย่าลืมว่าการระวังตัวเตรียมความพร้อม ไม่ใช่เรื่องน่าอาย หากอยากใช้ชีวิตกับคนที่คุณรักต่อไปอีกนานๆ ก็ทำในสิ่งที่ต้องทำตั้งแต่วันนี้ จะได้ไม่มานั่งเสียดายเวลาและเสียใจภายหลังๆ หากใครถูกใจก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง The Special One ได้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ